เราก็จะมีการบันทึกภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามรายการของเรานะครับ แล้วก็ผมเองนั้นได้ทำรายการได้ทำคลิปต่างๆของการกวนข้าวยาทิพย์แล้วก็มีการสัมภาษณ์บางท่านในความรู้สึกในบุญกุศลวันนั้น เป็นตอนๆไปนะครับ จะได้ชมกันง่ายๆว่าท่านอยากชมช่วงเปิดงาน ช่วงกลางงาน ช่วงกำลัง ปั้นยาคั้นน้ำ คั้นน้ำมันนะครับ เพื่อจะไปเป็นยาอีกเช่นกันนะครับ พิธีต่างๆเรียกว่าเป็นพิธีแห่งความศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ท่านผู้ชมได้ชมแล้วคงจะมองเห็นแล้วก็คิดเหมือนผมเหมือนกันนะครับ ซึ่ง พิธีต่างๆนี้พิธีกวนข้าวยาทิพย์นี้เป็นพิธีที่หาดูได้ยากจริงๆนะครับ ในปัจจุบันหาดูได้ยาก แล้วก็ เป็นพิธีที่ครบสมบูรณ์แบบอย่างวัดเกตุมดีนี้ คงหาได้ยากจริงๆนะครับ นับเป็นเรื่องดีๆที่รายการของ Big Ass พามาชมนะครับ แนะนำท่านผู้ชมได้พบกับประเพณีโบราณแถมเป็นประเพณีที่เป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็เป็นบุญกุศลใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการคุณชัยแอดนะครับ สาระดีๆกับ Big Ass Big Ass พาไปชม เรื่องดีๆกับ Big Ass วันนี้ต้องขอบพระคุณแล้วก็ขอกราบอนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ถ้า มีเรื่องดีๆที่ไหนนะครับ เราทราบเรารู้เราผ่านไปเราพบปะนะครับ เราจะบันทึกภาพและมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
จิ้มเจิมจิ้มเจิมหน่อย ไวกว่าไง จิ้มจิ้มเจิมจิ้มเจิมหน่อยเดี๋ยวปีหน้าผมทำให้ครับ
เทวดายังไม่หมดเลยให้เทวดาก่อน
ดึงไปตรงไหนเลยก็ได้ เอาไว้ที่แบบขออนุญาตเลยนะตามกันไปเลยนะ ค่อยๆนะปิดได้ยาทิพย์ปิดมาเรื่อยๆ อันนี้หลวงพ่อมาถึงตรงช่วงนี้แล้วเดี๋ยวก็ท่านก็จะเจิม ตรงนี้อาบพรมน้ำมนต์แล้วก็เจิมนะคะ
เจิมไม้พายแล้วเหรอ เจิมไม้พายยัง
ที่จริงไม้พายอ่ะ8 อัน 9 อัน 10 อัน 11 อันเนี่ยต้องประมาณ
ก็นั่นไม่ต้องเจิมก่อนแล้วก็แจกให้เด็ก
มันจะลบไปเจิมอย่างนั้นเลย